君の色に染める。
มิสทีนมาแล้วค่ะ <laughs> มันได้ <laughs> โอ้ย คนเดียว PV อะไรเยอะแยะ โอ้ย โอเค
HacLiT。
เอาละฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ HacLiT กันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับเกม Honkai:Star Rail นั่นเองนะครับกับการเปิด gacha อาคิลอนที่เราทุกคนรอคอยนะโอ้วันนี้ทุกคนรอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วบอกเลยว่าผมวันนี้ผมไปเพิ่มโชคผมมันด้วย ถึงที่จริงมันทับกันเฉยๆนะครับผมไป มีกิจกรรมจิตอาสานะครับก็ไปบริจาคมานะครับผมก็ถือว่าเอาบุญมาฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะอนุโมทนาสาธุ โอเควันนี้เราอยู่กับอาคิลอนซึ่งเรามีอยู่144ตัวแล้วก็กับ ไลโคนซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะออกก่อน ซึ่งตู้นี้นะครับจะมีการ์เกอร์ซึ่งจะเป็นตัวฮิว4ดาวที่บอกเลยว่า มัดใจใครหลายๆคนไปได้นั่นเองเนาะสำหรับพี่การ์เกอร์เรานะครับเนาะโอเคแต่ทำไมภาพมันรู้สึกไม่ค่อยนี่เลยจะขอปรับภาพหน่อยสิ เนี่ยต้องภาพประมาณนี้ไม่เห็นภาพสวยโอเควันนี้114โลนะครับโอเค ธรรมเนียมเรา10โลแรก จะออกหรือไม่ออกถ้าเกมรักเรามาเป็นไงโอ้โหไอ้นี้ใช้ได้เสมอ <laughs> โอเคมา10โลแรกจะออกไม่ออกไป มาละ เฮ้ย ลงไหม ผมไม่ได้เก็บการันตีอะไรไว้ด้วยนะ โอ้ย ม่วงโอ้ไลท์โคนอันนี้ใช้ได้ดีนะครับอันนี้เก็บไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวมีอเวนจูรีนมาอีก แล้วก็ไอ นี่อันนี้ผมไม่ได้อะไรนะอะไรวะ การเก็บการันตีอะไรไม่มีนะนี่อันนี้รอบที่แล้วสปาร์เคิลใช่ไหมโอเคเดี๋ยวต่อไปที่โลที่20ไปลุย มายังไม่มา เสียงไม่มาเลยอ่ะเสียงไม่มา โอเคโลที่30ไปครับ อย่ารุนเลทก็พอ รุนเลทร้องหนักกว่าเดิมอีก โอ้โหม่วง ม่วงละนาวเดี๋ยวเราได้ไอ้นี่แลกเปลี่ยนมาใช่ไหม44เป็น7ใช่ไหม เป็น7แลกไว้แลกไว้ ให้มันดูไอ้นี่ไว้หน่อยให้มันดูเยอะไว้ โลที่40โอ้ยเสียงไม่มาเลยอ่ะ โอ้โหโลที่50ไป ไม่มา โอ้โหแล้วหลุดซะเยอะเลย เอามาอีก2เป็น99ขาดตัวหนึ่ง ขาดตัวหนึ่ง เท่าไหร่วะ50 60ป่ะ60เอาละ60มีสนิทไหม โอ้ตัวไม่ลุ้งอ่ะตัวไม่ลุ้งอ่ะ60 70ครับ นี่ก็ไม่ลุ้ง กาเลเกอร์อ๋อโอเค70แล้วต่อไปเท่าไหร่วะ80เนาะอันนี้ต้องมาละ80ต้องมาละ มาแล้วครับ ลุงมาแล้ว เฮ้ยบินละปลาละปลา มาแล้ว แล้วมา แล้วมา มาไหม โอ้ กาเลเกอร์ มาทำไม มาทำไม น้องคาร่ารักเรา ไม่ต้องมาก็ได้น้อง โอ้ย ไปต่อ เจอน้องคาร่าไปผมร้องเลย <laughs> เฮ้ยคาร่ามาทำไมเนี่ย อุ้ยไม่นับโลแล้ว140โอ้โห ไม่มา เอาเท่าไหร่แล้วเนี่ย150อะมั้ง เอ้ย150เอาวะ เมื่อกี้มันออกโล80อะ แต่ไม่รู้อะไรโดนบันดาลพี่กาเลเกอร์ออกรัวๆเลยครับ เอามาแลกต่ออีก5ใบ อีก5ตัวไปจัดไป เป็น27เนาะ แล้วคาร่ามากันตึ้มหรือจัตุรัสมันไม่ดีวะ นี่เราอยู่จัตุรัสเลยนะเนี่ย คาร่า ตี2ด้วยอ่ะ
未来はきっと良くなりますよね。
ดูแล้วกัน หลุดมา3ตัวแล้วเนี่ย เฮ้ย
0 15そうそうたるは
เดี๋ยวเราอัพอะไรตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปลุยต่อไง
富の向かう先。
นี่คาแรคเตอร์
気をつけろ。
ได้ E4 แล้วเนี่ย
美しい夢にはまりすぎないようにな。
โอ้ได้มา5ตัวหน่อๆครับ
気をつけろ。
โอเค
美しい夢にはまりすぎないようにな。
ถึง E4 อันนี้ปั้นแน่นอนนะเพราะตัวใหม่ <laughs> ตัวใหม่ปั้นแน่นอน โอเคโลที่ไม่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่นับแล้ว หลุดแล้วงุนงิด ยังไม่มา โลที่ เอา จะมาไหมเนี่ย เอา ขอสองตัวขอสองตัวขอสองตัว ขอสองตัวได้ไหม แถมไหม ขอสองตัวให้ได้ไหม กาลิเกอร์ C6 มั้งเนี่ย อย่าบอกนะมาตัวท้ายอ่ะ โอ้โหมาตัวท้ายสุดด้วย ลึกลึกจัด แล้วมาครับ อาเคลอน โอ้โห หลุดแบบตึงๆ <laughs> หลุดแบบตึงมากโอ้ยใครอย่าไปคิดมันจะหลุดโอ้โหไอเกมนี้มันใจร้ายมากอะคือ patch ที่แล้วผมได้2ตัวใน patch หนึ่งใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดครับเวลาผมแบบได้2ตัวใน patch หนึ่ง ตัวที่3มันจะชอบให้หลุดมันบังคับหลุดแน่ๆ ก็เลยได้น้องคาร่ามานะครับ เนาะเกมมันไม่ใจดีนะครับมันไม่รักแล้วมันไม่รักเราเลยโถไอเกมเวน <laughs> แต่ได้มาแล้วครับอาเคลอน อัพเลย ก็อาเคลอนนี่ผม ทำเซตอะไรไว้ให้แบบเยอะมากนะครับซึ่งก็ ใส่เลย ไม่รีรอละ โอเคเรียบร้อยครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับอาเคลอนเนาะแล้วก็ Light Cone ตอนนี้ที่ดีที่สุดน่าจะเป็น Good Night Sleep Well เพราะว่า มันช่วยในเรื่องของอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้นะครับก็เดี๋ยว Light Cone ซึ่งใน patch เนี้ยนะกิจกรรมมันค่อนข้างเยอะมากไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะไม่มีเปิด Light Cone แน่นอนคือกิจกรรมมันเยอะมากเนาะเราก็ชิลๆแล้วก็มีการเล่นเก็บเพิ่มพวกเพชรอะไรก็ชิวๆครับนะกิจกรรม ในปีนี้นะครับเนี่ยก็จะมีกิจกรรมแจกตั๋วที่ครบ7วันก็จะได้ไปทั้งหมด20ตั๋วนั่นเองเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ มันให้เป็นหน้ากิจกรรม อ๋อก็จะเชิญโอเค เชิญยาก ทุกคนเล่นแล้วก็จะมีกิจกรรมอันนี้นะครับตะลุยจักรวาลนะผมที่ มันน่าจะเป็น เดี๋ยวค่อยมาดูกันเดี๋ยวค่อยมาดูกันโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นในส่วนของอาเคลอนก่อนนะครับแล้วก็มารู้จัก skill กันเนาะว่ามี skill อะไรกันบ้างนะครับผม นะแต่อย่างแรกที่เขานำเสนอมาได้อย่างดีชึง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 โอ้โห ชิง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  กำจัดศัตรูโดยการปล่อยเทคนิคกดรัวๆกดรัวๆกดรัวๆนี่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  ฟันไม่เว้น ชื่อ skill ฟันไม่เว้นโอเค แล้วเราก็
ひどい雨になりそう。
พอถ้าเจอตัวมอนใหญ่นะครับมันส่วนใหญ่จะเป็นตีแล้วเข้าต่อสู้ไปเลยนะครับผม โอเคสำหรับการโจมตีปกตินะครับก็ปกติธรรมดานะครับผมไม่มีอะไรมากสำหรับ skill ต่อสู้นะครับได้รับฝันสลาย1หน่วยนะครับและเพิ่มผลึกสี่ชาติอีก1ชั้นให้แก่ศัตรู1ตัวอีกทั้งสร้าง damage สายฟ้าแก่ศัตรูดังกล่าวแล้วก็สร้าง damage สายฟ้าเล็กน้อยแก่ศัตรูใกล้เคียงด้วยนั่นเองส่วนท่าไม้ตายเนี่ยก็เป็นของเด็ดที่อาคิลอนใช้นะครับก็คือสร้าง damage สายฟ้าเล็กน้อยแก่ศัตรู3ครั้งนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะมีผลึกสี่ชาติซึ่งถ้า เราก็จะเอาผลึกสี่ชาติตรงนั้นออกไป ทั้งหมด3ครั้งนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะลดไปมันจะสะสมแต้มทั้งหมด9แต้มนั่นเองนะครับ แล้วฮิตสุดท้ายเนี่ยก็จะโจมตี ศัตรูทั้งหมดนั่นเองนะครับพรสวรรค์เนี่ยก็ ฝันสลายนะครับเมื่อถึงขีดจำกัดสูงสุดเนี่ยจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ในขณะที่ใช้ท่าไม้ตายเนี่ยจะลด ความทนทานของศัตรูโดยเพิกเฉยต่อประเภทจุดอ่อนก็คือไม่สน จุดอ่อนของตัวละครไม่ว่าตัวนั้นจะแพ้ไฟตัวนั้นจะแพ้อะไรก็ไม่สนนะครับตีเข้าหมดนะครับแล้วก็ ต้านทานท่าทุกประเภทก็ ทะลุหมดนะครับก็คือทะลุเดฟอ่ะนะครับผมแล้วก็ ขณะที่ตัวใดก็ตามที่ปล่อย skill นะครับ แล้วให้ effect debuff เนี่ยก็จะทำให้อาคิลอนได้รับ ฝันสลายมาเพิ่มนะครับแล้วก็ทำให้ผลึกสี่ชาติแตะที่ศัตรูเป้าหมายด้วยนั่นเองซึ่งอันนี้สะสมได้ทั้งหมด9 shard นะครับ9 stack นั่นเองเนาะ ในเกม ใน turn นั้นนะสมมติมีตัวหนึ่งซ้าย7ขวา2อย่างเงี้ยก็ รวมกันก็จะเป็น9ก็จะได้แค่นั้นก็จะไม่มีตัวไหนได้9อะไรประมาณนั้นนะครับ <coughs> เทคนิคก็ นั่นแหละเพิกเฉย แล้วก็กำจัดศัตรูนะครับ พวกตัวเล็กนั่นเองเนาะก็ถือว่ามีอะไรมากนี่
まだ優勢ではありません。
โอเค นี่ครับแล้วถ้าเราทำการกด skill E ก็จะเป็นการเพิ่ม shard 1 shard แล้วก็ รู้สึกจะมีดึง dot ปะ อันนี้ E อะไร E 4ปะเนี่ย ไม่รู้ลองดู มีดึง dot
私が守る。
มีดึง dot แล้วก็ตี ถ้าเราทำอย่างนี้ โอเคเป็นเพิ่มชาร์จแล้วก็กด ulti เลย มันยังเป็นไอ้นี่ได้อยู่เหรอลบล้าง เอ๊ะเดี๋ยวนะไม่ใช่ลบล้างมันเพิ่มอ๋อไอ debuff ลมลืม โอเคแล้วก็ตีไปที่ศัตรูตรงกลางนะครับนี่จะมีชาร์จ ลดไป3ลดไปอีก3แล้วก็ฮิตสุดท้าย
来る気が。
เรียบร้อยครับโอ้ง230,000
支援開始。
มันเวอร์มากครับ ด้วย stat ประมาณนี้ แล้วก็ Light Cone น่าจะประจำตัวประจำตัวด้วย stat ประมาณนี้ นี่เป็นตัวที่บอกเลยว่าโคตรจะโกง ในสำหรับ ตัวประเภทลบล้างที่โคตรจะโกงนะครับโกงมากๆนะแต่ว่าด้วย เงื่อนไขบางอย่างนะครับอาจจะทำให้ตัวละครอาจจะเล่นยากนิดนึงสำหรับบางคนนะครับก็คือมันต้องใช้ตัวลบล้าง2นั่นเองนะครับถ้าใครไม่มีตัวลบล้างก็อาจจะ หายากหน่อยนะครับผมซึ่งตัวลบล้างที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นตัว DoT ส่วนใหญ่แล้วก็มีเปล่าแล้วก็ซิลเวอร์บูฟที่เป็นตัว debuff ที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีลด def อะไรที่ค่อนข้างที่จะ make sure ได้มากกว่าด้วยนะครับเนาะซึ่งเปล่าก็สามารถใช้ได้ดีแล้วก็ตัว heal กาเลเกอร์ก็เป็นตัว heal ที่มี debuff ในตัวเองด้วยนั่นเองนะครับจะว่าไปลืมเลยกาเลเกอร์ 46 อยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ กาเลเกอร์ 46 เราลืมไปได้ไงอ่ะ
気をつけろ。
ลุง
美しい夢にはまりすぎないようにな。
C6 นะครับ นี่เพิ่มประสิทธิภาพทำลายจุดอ่อนด้วยโอ้โห
気をつけろ。美しい夢にはまりすぎないようにな。
นี่เรามาเปิดลุง C6 กันเหรอ น้องคาร่ารอบหน้าไม่ออกแล้วนะคะไม่ออกนะ ออกมา3ตัวแล้วหลุด3ตู้ออกมา3ตัวหลุดเมย์ก็ออก <laughs> หลุดเมย์ก็ออกแล้วมีออกอะไรอีกก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ออกมา3ตัวแล้วนะก็ ขอร้องละอย่าออกเพิ่มนะอย่าออกเพิ่มนะครับโอเคก็อันนี้คร่าวๆสำหรับอาเครอนนะครับก็ลองคิดสภาพว่ามี crit damage ประมาณนี้เดี๋ยว Light Cone ไปหาอัตราคีมาใส่นะครับแล้วมันจะเวอร์ขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับผมเนาะ ไม่น่ารอดูก็ลองคิดสภาพว่ามันจะแรงมากแค่ไหนแล้วกันเอางี้กันโอเควันนี้ขอตัวลาแล้วใครชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วเราลืมเปลี่ยนทีมแป๊บนึง แล้วยืนตรงนี้โอ้โหสุดยอดชื่นชมแป๊บหนึ่งนะ <laughs> โอเควันนี้ขอตัวลาแล้วใครชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เลยถ้าไม่อยาก อะไรวะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย140ออกแค่ตัวลุนเลนหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นกำลังใจกดลบกด sub กดไลค์ให้ด้วยครับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีบ๊ายบายครับบ๊ายบาย